Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ วันนี้วันขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์ให้พี่สาววันนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ ที่บ้านพี่สาววันอะ มีพื้นที่ที่สำหรับสามารถทำร้านกาแฟได้ เนื่องจากว่าเราซื้อ ซุ้มที่เหมือนซุ้มกาแฟไปตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านเราแล้วนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าเราอยากได้คนที่ พร้อมลงทุนนะคะ พร้อมลงทุนแล้วชอบ แล้วอยากเป็นแม่ค้าพ่อค้ากันนะคะ เนื่องจากว่าข้างบ้านพี่สาววันอะจะมีอู่สองอู่ แล้วก็ติดเส้นถนนบายพาสนะคะ ถ้าใคร สะดวก มี เงินลงทุน เพราะเนื่องจากแล้วก็ สามารถถ้าใครอยากทำเหมือนลักษณะ สักคิ้ว สักปาก สักตาหรืออะไรอยากทำได้นะคะ เพราะว่าบ้านมันมีพื้นที่ และเรามีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่สำหรับไว้ทำเป็นที่จอดรถ ถ้าใครสนใจติดต่อวันหลังไมค์นะคะ แล้วเดี๋ยววันจะให้ไปดูพื้นที่ที่บ้านพี่สาววันถ้า ใครสะดวกหรือพร้อมลงทุนนะคะ ต้องลักษณะวันอย่างหนึ่งมันจะต้องบอกก่อนว่าพร้อมลงทุนนะคะ เพราะเนื่องจากว่า ต่อวันมาหลังไมค์นะคะ แล้วเดี๋ยววันจะให้เบอร์ติดต่อกับพี่สาววันแล้ว ถ้าอยากขอดูพื้นที่จริงๆนะคะ วันจะให้ติดต่อกับคนที่บ้านวันแล้วก็ถ้าอยากลองไปทำดูไปดูนะคะ ลองไปดูว่า ใครสนใจนะคะ ลองไปดูค่ะ ลองไปดูพื้นที่นี้อยู่ในจังหวัดโคราชอำเภอจอหอนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาหลังไมค์นะคะ ถ้ายังไง แล้วก็วันนี้วันอยากคุยเรื่องอะไร วันนี้วันอยากคุยกับเพื่อนๆเรื่อง เพื่อนๆคิดเหมือนวันไหม คือถ้าใครพอมาเป็น มีสามีฝรั่งอยู่ต่างแดน มาแรกๆทุกคนก็จะแบบว่า อยากมีบ้าน อยาก มีรถ อยากนู่นอยากนี่ แต่สำหรับวันนะคะ ปีนี้เป็นครั้งแรกที่มีความรู้สึกว่าการมีของพวกนี้เหมือนมีภาระ วันอยากบอกมากเลยเพราะวันน่ะไม่ได้กลับบ้านมา เกือบ4 ปี บ้านที่บางสะเลโชคดีว่าวันน่ะมีพี่สาวไปดูแลให้ก่อนนะคะ ไปเคลียร์พื้นที่ไว้ให้ก่อน ไปเก็บบ้านไปอะไรไว้ให้ก่อน เพราะถ้าเราไม่มีคนไปดูไว้ให้เราบ้างเลย เวลาเรากลับไปเราจะเหนื่อยมากนะคะ อย่างน้อยๆเราต้องใช้เวลาเกือบ2หรือ3วันนะ เคลียร์บ้านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วบางทีเราไปอ่ะ เราไปแค่3อาทิตย์ 2อาทิตย์ บางทีอ่ะเราอ่ะไม่ได้พร้อมที่จะแบบว่าต้องไปนั่งดูแลบ้าน แล้วบ้านพอมันมีแบบบ้านเกิน5ปีหรือ10ปีอ่ะ ห้องน้ำพวกอุปกรณ์ต่างๆอ่ะมันจะต้องซ่อม มันจะต้อง ดูแล ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้าของวันอ่ะ ของบ้านวันมันมีปัญหาเหมือนประมาณว่ามีคล้ายๆ วันจะเรียกว่าอะไรนะ เหมือนความชื้นนะคะ มันมีความชื้น และแต่ว่าเราจะต้องเปิดตู้ เปิดประตูตู้ไว้นะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นปัญหา เพราะนี่พี่สาววันเพิ่งแจ้งวันมาว่าสรุปเขาซื้อตัวดูดอากาศไปวางไว้ข้างในตู้ให้ เพื่อว่าให้ มันดูดความชื้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้ตู้มันอับอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบพวกเสื้อผงเสื้อผ้าพวก ผ้าคลุมเตียงอะไรประมาณนี้ค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่วันมีความรู้สึกว่า โอ๊ย มีบ้านก็เหมือนมีภาระ ตอนมาแรกๆ โอ๊ย อยากได้นู่นอยากได้นี่ อยากได้ไปหมดนู่นนี่นั่น แต่เดี๋ยวนี้มีความรู้สึกว่าไม่มีดีกว่าไหม มีแค่สุขภาพที่แข็งแรง มีเงินนิดๆหน่อยๆ มีเงินติดปลายนวมแบบอยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไปอะไรประมาณนี้ เพราะพอมันมีบ้านมันมีเหมือนภาระผูกพันนะคะทุกคน ของบ้านวัน เรื่องน้ำ เรื่องแบบ ท่อน้ำเล็กๆน้อยๆ มันเป็นแบบรายละเอียดปลีกย่อยนะคะเพื่อนๆ ของวันอ่ะวันถือว่าวันโชคดีที่ช่วงนี้วันนี้พี่สาวไปดูแลความเรียบร้อยให้ ถ้าไม่งั้นนะ เวลาเรากลับไปสงสัย ที่ผ่านๆมานะคะ ที่เมื่อก่อนผ่านๆมาที่เมื่อก่อนที่ช่วงที่ วันดูแลกันเองหรือให้คนอื่นดูแลให้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอย่างน้อยๆกว่าจะ ได้นอนบ้านต้องเคลียร์บ้านให้เรียบร้อยต้องทำความสะอาดบ้านไปถึงนู่นนี่นั่น โอ้ย เหนื่อยมาก เหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยจริงๆ อยากบอกทุกคนว่าถ้าใครมาอยู่ใหม่ๆแล้วมีความคิดว่าโอ๊ยจะต้องมีอสังหาริมทรัพย์ต้องมีบ้านต้องมีนู่นนี่นี่คิดดีๆนะคะทุกคนคิดดีๆถ้าเรามีคนดูแลให้มี พี่ๆน้องๆดูแลให้เรียบร้อยไม่ต้องมานั่งกังวลสามารถตัดสินใจเรื่องซ่อมเรื่องอะไรให้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอเราโอ้ยดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยดีใจด้วยอยากตบมือให้ของวันวันก็ถือว่าวันอ่ะโชคดีที่ช่วงนี้พี่สาววันไปดูแลให้ไม่งั้นเสียสุขภาพจิตจริงๆค่ะเพราะกว่าจะได้พักจริงๆเพราะพี่สาววันก่อนวันจะกลับอ่ะ ก่อนวันจะไปก่อนช่วงหน้านั้นก่อนช่วงที่วันจะกลับพี่สาววันไปดูแลให้วันอะ แบบหลาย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 วีคมากจริงๆค่ะไปทิ้งขยะให้ไปอะไรให้เพราะคุณสามีวันอะเป็นคนชอบซื้อของเป็นคนชอบซื้อของไซส์ใหญ่ค่ะทุกคนเหมือนซื้อแยมก็จะชอบซื้อกระปุกใหญ่ซื้อเยอะคุณสามีวันเป็นคนชอบซื้อของเยอะและทีนี้พอซื้อของเยอะบางทีเราใช้ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็จะเหลือไว้นั่นแหละค่ะวันเพิ่งโละกันไปพี่สาววันเพิ่งจัดการให้วันไปวันก็แค่อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า เอาเข้าจริงๆอ่ะบางทีมันไม่สำคัญเลยนะ แค่มีสุขภาพที่แข็งแรงมี เงินเก็บบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วเวลานั้นไปเช่าโรงแรมไปอยู่รีสอร์ทวันว่าเหมือนจะสนุกกว่าเหมือนมันไม่ได้เป็นภาระผูกพันพอมันเป็นบ้านแล้วแบบโอ้โหมันเป็นภาระผูกพันมากจริงๆค่ะมากจริงๆมากจริงๆแต่ก็นั่นแหละค่ะแต่สุดท้ายมันก็คือแบบ เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะเป็นความสุขอย่างหนึ่งเป็น ความทุกข์อย่างหนึ่งด้วยเช่นกันแต่ก็นั่นแหละค่ะก็ไอ้นี่กันไปก็ดูแลกันไปวันหวังว่าเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งก็ น่าจะปรับตัวได้มากกว่านี้ถ้าเราได้กลับบ่อยขึ้นแต่วันคิดว่า วันไม่มั่นใจเพราะช่วงนี้ทุกคนดูราคาตั๋วที่สำหรับของปีหน้าวันก็ซื้อล่วงหน้าแบบ 5-6 เดือนไม่ได้อยู่ดีค่ะทุกคนเพราะวันก็จะต้องรอให้เจ้านาย เซเยสก่อนวันถึงจะซื้อตั๋วได้และทีนี้ตั๋วตอนนี้ถ้าซื้อแบบไม่ได้ล่วงหน้าแบบ 5-6 เดือนค่าตั๋วมันก็จะแพงแบบไปซื้อกระชั้นชิดเหมือนแบบจะเดินทางเดือนหน้าเพิ่งซื้อตั๋ว วันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่าตั๋วมันก็จะแพงเพราะตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนเช็คสำหรับเดินทางปีหน้าช่วง ต้นปีนะคะก็เห็นบอกว่าค่าตั๋วแพงเหมือนกันแผนของวันตอนแรกอะวันคิดว่าวันจะกลับช่วงสงกรานต์นะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ดูราคาตั๋วแล้วถ้าเพราะวันวางไว้ในใจอยู่ว่าถ้าตั๋ว ไม่เกิน12,000 โครนก็ยังพอโอเค แต่ตอนนี้ราคาที่เราเห็นนะมันเกินไปแล้วแน่นอนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะไปลุ้นกันนะคะไปลุ้นกันเป็นกำลังใจให้วันไปเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงวันขอบคุณมากขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะวันหวังว่า คลิปของวันจะมีสาระเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เพื่อนๆที่มาดูแล้วเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปเพื่อไปปรับปรุงเพื่อไปใช้กับตัวเองได้บ้างนะคะวันคิดว่า อันนั้นน่ะมันจะทำให้เรามีความสุขมากในการที่เราแชร์อะไรเล็กๆน้อยๆไปแล้ว ทุกคนเก็บ รายละเอียดตรงนี้เล็กๆน้อยๆไปปรับใช้กับ ตัวเพื่อนๆเองหรืออะไรนะคะวันคิดว่ามันน่าจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะทำให้เรามี กำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะคะถ้ายังไงวันขอบคุณมากนะคะมาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของวันไปเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงวันขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายดูแลรักษาสุขภาพนะคะตอนนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วฝนตกมากขึ้นเดี๋ยวจะเริ่มหนาวมากขึ้นยังไม่แน่ใจว่าหิมะจะมาเมื่อไหร่ยังไงรักษาสุขภาพนะคะสาวๆไกลบ้านทุกคนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah. R3 Unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy.
Feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was all over her. Trust we ain't no amateurs now. We got this, so rest assured. And when I think I